มาอยู่ข้างนอกนี่ได้เรื่อง เนี่ย ชิ้นที่สี่แล้วมาเนี่ย ตะขบ บกเวนโอ้หน่วยบัลเล่นบัลเล่นนะ ตามปก ขอบคุณค่ะ ดังไฟให้หนูนิน ไล่ยุงด้วย ยุงเยอะ ลิลิ ไม่ต้องกวาดละเด็กเดี๋ยวพรุ่งนี้น้อง น้องแอมมากวาดให้ รีบไปหัก ก้านกระเทียมอะไรมาให้พี่มาอ่าไม่ใช่กระเทียมอะไรนะ สะเดา ดิบๆอ่ะมันไฟมันจะได้อยู่นาน
ผมปิด น้ำผม ปิดนั่นน่ะวางไว้ น้ำอันนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมปิดไว้ตั้งนานแล้วซ่อมที่ซ่อมเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเปิด
ไอ้หนูมัน
เดี๋ยวพวกเปิดเราเปิดดิ
วันก่อนมันมาใส่ ศาลพระภูมิ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มาล้างตรงนี้ พี่ก็ไม่รู้ว่าปิดไว้ อ่านมันก็ไม่ค่อยได้หยุดนะเดี๋ยวนี้เนาะ ฮาริ ลิ น้องอ่านก็มันไม่ค่อยได้หยุดเนาะ
ส่งพวกนี้มันไม่อยู่หรอก
แล้วรถกระบะเจ๋งอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
อืม
อันจะ
จะให้
ทุก
วันไหนน้องพลหยุดอ่ะเนี่ย จะให้มันไป ไปเอาไอ้ล้อเข็นมา
ที่ไหน
ล้อเข็นกับอาจจะได้
อ๋อ ที่บ้านไอ้นั่นเหรอ
อ่างล้างมือมาด้วยเอาว่า เออน้องอ่านก็ไม่ได้หยุดสักทีไง
เดี๋ยวมันก็หยุดวันนั้นวันไหนไม่รู้นะมันหยุดวันไหนไม่รู้
มันไม่ได้หยุดเลยมันของมันเยอะ
ช่วงเนี้ยเหรอ
เออส่งของเยอะ วันไหนถ้าเจ๋งหยุดก็
เออ
เย็นๆอ่ะ จะได้ไปเที่ยวหานุกนึกหน่อย
เออ ไปก่อนนะ
เอาสะเดาให้พี่ก่อนดิหักก้าน ใหญ่ๆมาด้วย <laughs> ลืมขี้ลืมนะเธอ <laughs> น้องเขย เอาก้านมันด้วย จะยืดดูอยู่นานๆ น้องเขย คนสิงห์บุรีค่ะ <laughs> เขาก็เลือกที่อยู่เขาเนาะ
ครับมันจะอยู่เย็นๆหมาน่ะเหมือนเต้าเวลาจะตายแล้วก็
เออ
คุยคุยเป็นบ่อแล้วก็
อืม
นอน
ดีจริงๆเขาไม่เป็นภาระให้พี่เลยเธอก็เอามาใส่ให้พี่สิ <laughs> รีบไปไหน <laughs> เอาโปะไว้เลยเลย เออ ที่เหลือไว้นะ เดี๋ยวพี่ใส่เอง โอเค thank you อ๋อ เอานี่ไปก่อน
ไหน
เอามาเกวนใส่ถุงไป โน่นน่ะ ถุงอยู่นั่น นี่ ถุงอยู่นี่
ข้างนี้ใช่ไหมเป็นเป็น
ฮะ
ข้างนี้ใช่ไหม
เออ จะโดนก็แล้วกัน เออนะ แบ่งไป ลูกเขาใหญ่ดีเนาะ ตรงปกดี
มันไข่เน่าเลย
อยากกิน เออเนี่ยไข่เน่า <laughs> พูดแล้วพี่คำอ่ะ ไข่เน่าอีกอย่าง
เออ เออไข่เน่า
ไม่เห็นแล้ว หมด หมดฤดูไปแล้วมั้ง
อ๋อสมัยเด็กกินอ่ะไปโรงเรียนอ่ะ
เออ
มีต้นเดียวต้องไปรักเขากินนะสมัยก่อนนะ
คนแก่เขากินกับข้าวนะ
เออไข่เน่า
เละ ไม่เห็นแล้วหมดฤดูมา
เปล่า
ไม่ทัน
เออ
เดือนนี้พี่ก็ ขนาดเจียมเจียมหน่อย สั่งจะหลายอย่าง ใช้หนี้น้อยลุงไปสองพัน
อ๋อ
ยืมหลานตั้งแต่ปีที่แล้วละ
อ๋อครับ
<laughs> หลานไม่น่าเอาเลยเนาะ
โอ้ยคนเงินเดือนน่ะ holiday ปีเนี้ยมาไงใกล้แล้วนี่ตุลาเนี่ย
ตุลา
อ๋อ
โน่น
กันยาตุลาพฤศจิกา
เมษาพฤษภาโน่น
อ๋อ
มาเท่าไหร่ก็ได้แค่นั้นอ่ะพี่อ่ะ
อ๋อ
<laughs> อมหมด <laughs> ลูกอมหมด
จ่ายตามบิลใช่ไหม
ขนาดเออ
จ่ายตามบิล
ขนาดอันข้อความยังไม่เห็นเลย <laughs> เนี่ยเดือนนี้พี่จะต้องให้เธอไปเอาไอ้เงินคนแก่ให้เพราะพี่ช็อตหน่อยนะเดือนเดือนนี้เนาะ
อ่า เออมันสองเดือนแล้ว
สั่ง ฮะ
อยู่อยู่อย่างนั้นสองเดือนแล้วนี่
เออ มาที่หกร้อยนะอีกล่ะ
เออ
ที่เขาเพิ่มให้
เออ
เดือนนี้สั่งของเยอะหน่อย โอเคนะ ขอบคุณนะ หาไม่ขีดไม่เจอ อยากจุดไฟภาวนาให้ใครเข้ามา พอดีน้องเขยเข้ามา <laughs> เราขออะไรได้นะ ขอหวยก็ยังได้เลย แต่ขอเลื่อยเปื่อยไม่ได้นะ นานๆ ถ้าอยาก ถ้าจวนเจียนจริงๆ ก็ขอได้ นี่หลายปีละ ดีดักละ ไม่ได้ขอท่าน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ